วันนี้ป้ามาที่วัดกลางเหนือนะคะอำเภอ
บางคนที
บางคนทีนะ ดูหน้าตาแม่ค้าซะก่อนอารีมากเลยอ่ะเป็นคนมีเมตตานะ รับรองว่าขายในราคาที่จับต้องได้ค่ะ น้องส้มโอมีขายทั้งปีไหมคะ
มีทั้งปีค่ะ
มีทั้งปีนะ ตรงนี้ถ้าคนที่ไม่รู้จักอ่ะ จะเรียกว่า
วัดกลางเหนือ
วัดกลางเหนือแต่เพื่อย้ำเตือนอ่ะ ร้านนี้มีร้านเดียวใช่ไหม
ร้านหนูมีร้านเดียวค่ะ
ติดกับร้านไอติม
ค่ะ
ไอติมอร่อยไหมถามจริง
อร่อยมากค่ะ
จริงเหรอเขาทำเองเหรอ
พี่สาวทำเองค่ะ
เนี่ยค่ะ ให้ดูส้มเช้งนะ ส้มเช้งก็หากินยากนะ แต่ที่หากินยากกว่าคือส้มแก้ว
ใช่ส้มแก้วมีปีละครั้ง
อ๋อเหรอส้มเช้งนี่คาดว่ามีทั้งปีฮะ
ส้มเช้งมี
เอาตรงนี้ออก
ปีละ2 ครั้งค่ะ ส้มแก้วหายากกว่า
ถ้ามาไม่ถูกปักหมุดมาเลยนะ วัดกลางเหนือค่ะ รับรองว่าไม่พลาดอยู่เยื้องประตูวัดนิดนึง
ร้านไอศครีมพลวัตค่ะ
พลวัต
ไอศครีม
ชื่อเหมือนอดีตผู้ว่าราชบุรีเลย ขอบคุณหนู ทีนี้เป็นเทคนิคค่ะว่าจะกินส้มแก้วให้อร่อยเนี่ย จากเจ้าของสวนนะ กินยังไงคะ
ระยะนี้ประมาณ 5-6 เดือนนะยังไม่แก่ รสชาติจะออกเปรี้ยวเยอะกว่าหวานนะ
จ้ะ
จะต้องไปคั้นน้ำแล้วจะอร่อยมาก
ฮะ
คั้นน้ำนะใส่เกลือ
อ่าฮะ
นิดหนึ่งใส่น้ำแข็งนะ
จ้ะ
แช่ตู้เย็นมาจะอร่อยมากเลย
เหรอ
ครับ
ดีจังเลยนะ
ได้ประโยชน์
อันนี้เป็นความรู้ใหม่นะ ป้าไม่เคยรู้เลยล่ะ
ครับ
เพราะส่วนใหญ่กินสดๆอ่ะทีนี้ถ้าคนที่สนใจจะมาซื้อถึงสวนนะบอกเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ครับ นะเบอร์โทรศัพท์นะ 0853735599 นะ
อีกรอบหนึ่งพอดีรถเครื่องมาไม่ชัด
ครับ 0853735599
ชื่อคุณ
เสรีครับ
เสรีนะ
ครับ
อยู่แถววัดบางสแก
ใช่ครับ
ปักหมุดมาที่วัดบางสแกแล้วหาคุณว่าสวนคุณเสรีอยู่ไหนคนรู้ไหม
ปูครับ
ชาวบ้านเขาเรียกคุณว่าไงอ่ะ
ชื่อโกน้อง
โกน้อง
ครับ
โอเคเพราะบางทีไปบอกเสรีคนไม่รู้จักนะ
เพราะว่ามี ใช่ใช่
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก
ครับ
ๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราเอานางแบบมาชิมด้วยค่ะ ส้มแก้ว ชิมส้มแก้วให้ดูก่อนหน้าตาเป็นยังไง
นี่ค่ะ
หน้าตาคนกินเป็นยังไง
ดึงเส้นมันออกก่อน กินแบบมีอารยะนะ
รีบไปหน่อยค่ะ
รีบไปหน่อย เป็นไงคะรสชาติ
รสชาติจัดจ้านดีค่ะ
อมเปรี้ยวหรืออมหวานหรือไม่อมอะไรเลย
อมในปากหย่อนในมือ
สรุปว่าเปรี้ยวอย่างเดียวเลยใช่ไหม ยืนยันนะว่าส้มแก้วอ่ะเปรี้ยว ถ้าใครหลอกว่ามันเป็นส้มเขียวหวานลูกใหญ่อ่ะไม่ใช่นะ เดี๋ยวจะบอกว่าป้าไม่เตือน ส้มนี้เรียกว่าส้มแก้วนะคะ เป็นส้มที่หากินยากอ่ะ คิดว่าในประเทศไทยก็น่าจะมีแถว ย่านบางคนทีอัมพวาสมุทรสงครามนี่ที่เดียวล่ะค่ะ เปรี้ยวปี๊ดเลยอ่ะ แต่อร่อยนะ เป็นรสชาติที่เปรี้ยวแปลกๆอะค่ะ ส้มเช้งค่ะอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะ หน้าวัดกลางเหนือ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะเก็บข้อมูลเร็วไหม อันนี้ เป็นส้มที่ป้าชอบที่สุดเลยอ่ะ มันก้ำกึ่งนะ มันไม่ใช่ส้มเขียวหวาน ไม่ใช่ส้มโอ แต่เขาเรียกเป็น ลูกครึ่งว่าส้มเช้ง
สวัสดีค่ะ ป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ น่ะกินอะไรเอ่ย
ส้มเช้งค่ะส้มเช้ง
กำลังดูดส้ม
อร่อยจังเลย
เป็นไง เป็นไงบ้าง
มันอร่อยนะ แต่สิ่งที่มันอร่อยกว่าคือมันหากินยากอ่ะ
ค่ะ
ต้องมากินย่านนี้
แล้วไงอีกคะ อืม
อร่อยจริง
นอก
แต่ไม่เปรี้ยวเท่าส้มแก้วนะ
ค่ะ
ถ้าส้มแก้วอย่างเงี้ย เปรี้ยวชิบเป๋งเลยอ่ะ
<laughs>
แต่มันอร่อยอ่ะ
วิตามินซีสูงไหมอ่ะ
วิตามินซีสูงเมื่อสักครู่นี้เจ้าของสวนอธิบายแล้วว่าต้องกินยังไงจึงอร่อย
อืม
มานะ ถ้ามาไม่ถูกป้าจะพามา ขอบคุณนะคะ
เนาะ
อย่าลืมกดไลค์แชร์ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะด้วยนะ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ เอาป้าหนิงจะพูดอะไรคะ
จะถามว่านอกจากส้มเช้งแล้วยังมีส้มโออีกไม่ใช่เหรอคะ
อืม
แนะนำหน่อยค่ะ
ส้มโอที่นี่นะ สดๆจากต้นเลยอ่ะ มานะ ลูกหนึ่งประมาณ 2-3 กิโลค่ะ
ราคาล่ะคะ
ราคาบอกไม่ได้ มาติดต่อเองแล้วกัน
แล้วก็จะอู้เปล่าคะ
นะคะ อะไรนะ
ราคา จะอู้ละที่อื่น
จะ
ย่อมเยาค่ะ
ราคาจะย่อมเยาวกว่าที่อื่นนะเพราะเราต้องเสียค่าเวลาขับรถมาหน่อยนึงนะ
โอเค ค่ะ
แต่มากินใต้ต้นน่ะ มันได้โอกาสได้ feeling
โอเค
กว่าที่ไปซื้อในตลาดนะ ค่ะขอบคุณค่ะ
กดไลค์กดแชร์
อย่าลืมนะ อย่างนี้อย่างนี้ให้ป้าด้วย